เริ่มต้นเช้านี้นะครับไปติดตามคดีของนางไก่กันนะครับหลังจากเมื่อวานนี้เองนะครับทางพนักงานสอบสวนนะครับก็ไปที่ศาลทหารเพื่อขออำนาจศาลทหารออกหมายจับนางไก่อีกหนึ่งคดีเป็นคดีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคือก่อนหน้านี้ก็ถูกตั้งข้อหาไปหนึ่งคดีแล้วนะครับตามความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูงอันนี้เป็นคดีที่สองส่วนเมื่อวานนี้เองนะครับทางทนายสงกานต์นะครับก็นำผู้เสียหายสามคนนะครับเดินทางเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมครับ
ค่ะ ค่ะคือทางพนักงานสอบสวนกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามนะคะก็ได้ไปยื่นศาลทหารอนุมัติหมายจับนางมนตราหยกรัตนการหรือว่านางไก่ฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองคือวันนี้นะคะก็จะเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มอีกหนึ่งกรรมที่ทัณฑสถานหญิงกลางแล้วจะอายัดตัวต่อศาลอาญาค่ะพนักงานสอบสวนบอกว่าอยู่ระหว่างการสรุปสำนวนคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูงของนางไก่แล้วจะส่งต่อให้ทางผู้บังคับบัญชาตรวจสอบสุดท้ายนะคะเดี๋ยวจะสรุปส่งสำนวนให้ทางพนักงานอัยการในช่วงสัปดาห์หน้านี้ค่ะ และฝั่งของทนายสงกรานต์นะคะหรือว่าคุณสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ทนายความก็นำผู้เสียหายคดีนางไก่เพิ่มเติมอีกสามคนไปพบกับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามนะคะให้ปากคำเพิ่มเติมสามท่านที่ว่าก็มีหนึ่งท่านนะคะชื่อว่านางวริศราแก้วปลังอายุห้าสิบหกปีเป็นอดีตบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นฉบับหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลกคนที่สองค่ะนางสายใยยิ่งภูมิอายุแปดสิบเจ็ดปีทำธุรกิจส่วนตัวและท่านที่สามนะคะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าสูงทักษิณารามอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะพระสมุเชวลิตกิตติเมธีก็มีการเอาภาพถ่ายเอกสารที่เกี่ยวข้องมามอบให้กับเจ้าหน้าที่เป็นหลักฐานเพิ่มเติมด้วย
ครับไปดูในฝั่งของผู้เสียหายนะครับที่เดินทางเข้าให้ปากคำเมื่อวานนี้สามท่านนะครับเริ่มกันก่อนนะครับอย่างคุณวริศราเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าหลังจากที่นางไก่เข้ามาเสนอตัวว่าจะเป็นคนเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนนะครับในช่วงระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกถึงสองพันห้าร้อยสี่สิบอันนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกแต่สุดท้ายแล้วนี่นางไก่ก็ไม่ยอมจ่ายเงินกว่า สองแสน บาทคือตัวเองก็พยายามที่จะทวงถามกลับไปที่นางไก่ปรากฏว่าถูกนางไก่แจ้งข้อหากรรโชกทรัพย์ส่วนคุณสายใยนะครับคุณยายสายใยเองก็เล่าให้ฟังนะครับว่าตัวเธอนั้นก็ถูกนางไก่รวมถึงเจ้าสำนักสงฆ์วัดยี่ป่าซึ่งก็อ้างตัวนะครับว่ารู้จักกับคุณหญิงท่านหนึ่งนะครับคือมาบอกว่านางไก่เนี่ยอ้างตัวว่าเธอเป็นคุณหญิงแล้วก็บอกด้วยนะครับว่ารู้จักกับข้าราชการระดับท่านผู้หญิงคนหนึ่งสามารถที่จะขอรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายให้ได้ตัวเองก็หลงเชื่อไปนะครับตอนนั้นเนี่ยโอนเงินไปให้รวมกัน สองล้านแปดแสน บาทแต่ต่อมาภายหลังนะครับทราบว่าถูกหลอกก็เลยเข้าแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดีกับนางไก่ครับ
นะครับ ได้เรียกรับเงินไปสองล้านแปดแสนบาท รับเงินจากคุณยายเนี่ยครั้งละห้าแสนบาทห้าครั้ง และอีกหนึ่งครั้งสามแสนบาทรวมแล้วสองล้านแปดแสนแปดแสนบาทนะครับ แล้วคุณยายก็ดูข่าวจากพี่สื่อมวลชนเหมือนกันครับ เมื่อวานเพิ่งประสานมา แล้วก็มีเลียนแบบมีไซเรนมีมีรถนำ มาที่วัดยี่ป่า นะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์แม้เล็กๆนิดนึงครับ เดี๋ยววันนี้จะมอบให้ด้วยครับ นะฮะมี แล้วก็มีตัวละครมีบุคคลเข้าเกี่ยวข้อง แล้วก็คุณยายเนี่ยเพิ่งทราบว่าพระอาจารย์ที่เรียกรับเงินคุณยายเนี่ย เป็นอาจารย์ของหญิงไก่
คุณยายสายใยก็บอกนะครับคือตอนที่รู้จักกันนางไก่เนี่ยนางไก่ก็มาอ้างตัวนะครับบอกว่าตัวเองเป็นท่านผู้หญิงและก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนด้วยกันนะครับแต่สุดท้ายนี่ก็พบว่าถูกหลอกก็เลยเข้าแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดีนะครับส่วนอีกหนึ่งคนนะครับผู้เสียหายนะครับเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็คือพระสมุทรชวลิตกิติเมธีนะครับบอกว่าได้รับมอบหมายจากทางเจ้าคณะจังหวัดอยุธยาเข้าไปตรวจสอบสำนักสงฆ์วัดยี่ป่าซึ่งก็เป็นวัดร้างครับแต่สุดท้ายแล้วก็กลับถูกนางไก่มีการพาชายฉกรรจ์นะครับที่อ้างตัวว่าเป็นกลุ่มคนมีสีเข้ามาข่มขู่ไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ครับ
ค่ะ ค่ะและฝั่งของพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะบอกว่าส่วนที่เป็นคดีของนครบาลศาลอาญาอนุมัติหมายจับนางไก่ข้อหาค้ามนุษย์แล้วซึ่งเป็นผลจากการที่เขาไปหลอกชาวเขาสามคนให้มาทำงานรับใช้แล้วก็บังคับใช้แรงงานหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบเหตุการณ์เกิดขึ้นพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะแล้วมีอีกกรณีหนึ่งก็คือตำรวจ สิบหก นายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสำนวนคดีของนางไก่ชี้แจงมานะคะบอกว่ารอการสรุปจากคณะกรรมการว่าจะมีความเห็นยังไงแล้วตอนนี้ทราบมานะคะว่ามีตำรวจที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีก หนึ่งถึงสอง นายด้วยกันแต่ยืนยันนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำผิดร้ายแรงก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ
ครับและวันนี้เองนะครับก็มอบหมายให้พลตำรวจตรีจารุวัฒน์ไวยสยะนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีค้ามนุษย์เดินทางนะครับก็ขึ้นไปที่จังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะไปประกันตัวนางสาวกาบแก้วคำมาก็เป็นคนสัญชาติลาวนะครับเป็นอดีตลูกจ้างซึ่งถูกนางไก่เนี่ยมีการแจ้งความเอาผิดในข้อหารักทรัพย์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่โดยจะใช้หลักทรัพย์นะครับจากกองทุนยุติธรรมจำนวน หนึ่งแสน บาทขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนเพื่อนำตัวมาสอบข้อเท็จจริงนะครับว่า นางไก่ได้มีการกลั่นแกล้งนางสาวกาบแก้วจริงหรือไม่นะครับหากพบว่ามีการกระทำดังกล่าวจริงนะครับก็จะให้ร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อที่จะดำเนินคดีกับนางไก่ต่อไปด้วยครับ
ค่ะก็มีหลายคนนะคะที่โดนนางไก่เข้าไปแจ้งข้อหาลักทรัพย์แต่คือทางตำรวจก็บอกว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมคุณไปร้องขอความเป็นธรรมได้เลยที่อัยการสูงสุดนะคะให้เขาเนี่ยชี้แจงมามีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนไปสอบสวนหาข้อเท็จจริงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ